มาแต่ไทก็คือ
มาจากกรุงเทพ
กลับมาบ้านเป็นหยัง
มาบ้านหนองฮี
กลับมาเฮ็ดแนวอย่างให้กินสู่พี่สู่น้องกิน
มาเฮ็ดกับเขา
ปิ้งปลาครับปิ้งปลาเข็งภาษาอังกฤษ dogfish ภาษาไทยปลาหมอ
อ่าเนี่ยถามนี่หน่อยดิ
ภาษาอีสานปลาเข็ง
ปลาเข็ง
สวัสดีครับมื้อนี้มาแต่ไทครับมื้อนี้มาเบิ่งมาแต่ไท มาแต่ไทคือหยังมาแต่ไทก็คือเอ่อ ญาติพี่น้องครับ ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
อยู่ตรงนั้น
หมานโชคดีหรือมาพักผ่อนแล้วก็ กลับมาบ้าน กลับมาบ้านกลับมาเฮ็ดแนวอย่างให้กินสู่พี่สู่น้องกิน
เนื้องามแล้วเนาะ บ่ได้หยังกับใหญ่แม่ว่าได้กิน
เป็นมาตั้งแต่โดนนะครับสูตรนี้
ตามประเพณีบ้าน
แบบประเภทนี้ ได้ยังแล้วแต่ผู้ใดสิมานบ่มานแนวใดก็กับมาเฮ็ดนักกินสู่กินมื้อนี้มาเบิ่งครับว่ามีอิหยังสู่กินเนี่ย อันแรกเลยครับนี่ขาดบ่ได้นี่ ซอยจุครับนี่ โอ้เนื้องามครับเนื้อบ้านหนองโค้งสุวรรณวะนะ โอ้ผุนหันบาง ดีบ่ดี
ถ้าบ่พอกันนี่
นี่ นี่ครับโอ้ นี่ พุ่นน่ะเนื้อแดงใจวายได้เป็นแต่ดาบแซ่บครับ แต่ว่าจังไดก็ต้องซิมมานี่เบิ่งนี่
เฮ็ดให้กำไง
ซอยจุซิมเบิ่งนี่
เห็นแต่เขาเห็นในคลิปว่าเห็นดีดีว่าเบิ่งดีกันเนี่ย
โอ้ยกินเป็นแซ่บเพียง
เออ
เอา
น้ำลายแตก
กินแล้วเสียแมวมากเลย
ชิมมึง
เออ
เบิ่งดีกันเนาะ
อื
อันนี้แห้ง
ม
เบิ่ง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 
แซ่บ นี่ละเฮ็ดสู้กันกินนี่ละ
อืม ผมเริ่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 มอีกเมนูนึงก้อย
อืม
ก้อยมาแล้วครับก้อย ก้อยยังเนี่ย
ลาบลาบ
ลาบก็บ่มีเลียนนั่นลาบ
ลาบ ก้อยก้อยบังไฟก้อยก้อยเหนียวก้อยเหนียว
อ๋อ
กันบางเดียนว่ากินไก่วันนี้เดี๋ยวว่า อยู่ในห้องก็มี
เอา
ก้อยเหนียวก้อยเหนียว
แซ่บว่าเอาหยังใส่อีก
โอ้ลาบ ลาบที่โซดาชอบตัวนั้นนั่น
อืมต้นก้อยก้อยเหนียว
ก้อยเหนียว
คนต่างหากก็ใส่อีกคน
แล้วก็อันนี้ก็ขาดบ่ได้ครับเนี่ยมื้อนี้ มื้อนี้ได้
อืมค่ะ
หงทองครับ
ผมโอ้ยใส่ผมให้เขา กระดาษไม่กินลูก อร่อย
อืม
เอาเวนอันนั้นไม่ได้ถ่ายนั่นนั่น
ขอ
ต้องถ่ายตอน
อืม
ถ่ายอัตโนมือเหรอ อัต
ขาดบ่ได้ครับมื้อนี้ซอยจุ
ฝากหน่อยหน่อย ฝาก
เออหนึ่งปลาครับไม่หนึ่งปลาเปิดเบิ้งกันนะ โอ้ปลาใส่บึกอื้อครับ โน่น อาญาเลยโอ้ปลาไข่พร้อมครับ ผุนบึกอื้อบึกอื้อบึกอื้อมาจากขั้นค่ายรีสอร์ทละ อันนี้ลาบครับเบิ้งลาบเลียดนี่ลาบอีกแบบนึง
ในร้านนั่น
ชิมเบิ่งก่อน
เอาปะท่านเนี่ย
ลาบแบบสูตรบ่ใส่เลียด อืม จับครับจับเพิ่มนี่ผักกินกับลาบครับ ผักอีเลิศ ใบบักตูมครับ ผู้ใดมาได้ไทยมื้อนี้
ผู้ใดมาได้ดิ
เออมาได้ไทยคือหยัง
มาได้ไทยมาจากกรุงเทพ
เออเป็นเป็น
มาบ้านหนองฮี
เออ
แล้วมาบ้านแล้วไป อะไรบนไปไปได้เลย
มันสิบเอ็ดสิบสอง เดี๋ยวเดี๋ยวบางบุญมาได้ไทยคือหยัง
บนไปดิ วันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม
เออ
พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
มื้อนี้มื้อนี้ผู้ใดมาได้ไทย
ผู้ใดมาละมามา กรุงเทพครับ
เออนั่นมามากรุงเทพมาได้ไทย มาได้ไทยเห็นอย่างเนี้ยบ้านมาได้ไทย
มาเฮ็ดกับเขา
เดี๋ยวกับเขาอืมเดี๋ยวเขาสู้กิน
ไปเว้ย
ซอยจุจังซี่บ่
จำตัว จำตัวเนี่ยแล้วก็มี
มีอย่างเนี้ย
นี่ว่าอย่าง อย่าง
เออแม่เออเดี๋ยวฉัน
ปลา
มีหนึ่งปลาโอ้บังไข่ปลาครับ สุดยอดเลย
เจียวเลย
เออ แสดงว่าผู้ใดมาแต่ไทยก็ต้องเห็นกับเขา บ่
เออถูกต้อง
เอาโอ้นี่ครับไข่
น้ำตกก็ได้
ไข่ปลาครับเบิ้งนี่ครับปลาไปสาสามเงินนะซิบมึงจะค้ำกันกับ มันยังไข่ อืม สดครับสดสดสด
สดจริงอร่อยจริง
มันล่ามัน
เขาบ่เป็นเม็ดคือเก่าว่ะ
ล่ามัน
บักอื้อครับบักอื้อ บักอื้อปลูกไว้ ซิบมึงครับ
เนี่ยเป็นว่าอย่าง
โอ้หอนหอน
ไข่มดแดงบ่เอา เอาจะกินเนาะ
หวาน
หมูปากคือลูก
กินกับหนึ่งปลา
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นเบิ่ง
ป้อนเขาเล็กน้อย อร่อยไหม น้ำตกครับโอ้
ไอ้ของว่ากินบ่
ซิมเบิงซิมเบิงน้ำตกมันมัน
นี่น้ำน้ำตกบ้านนอก
อืม
กันน้ำตกกรุงเทพเขาตีใส่น้ำข้างอันนี้เขาย่าง
เขาใช้เลือดใช้เลือดแล้วน้ำตก
เอออันน้ำตก
แซ่บครับ
เขาตีใส่น้ำข้างหม้ออันนี้เขาย่างเอา
ใส่เป็นตอนใหญ่แท้
ปิ้งปลาครับปิ้งปลาเข็งพูนปลาเข็งไข่
อ่าพูดภาษาไทยด้วยพูดภาษาไทยด้วยปลาหมอพูดภาษาไทยคนไทยฟังเยอะ
โอ้ ปลาหมอ ภาษาอังกฤษ doctor fish
เออ
เออนี่ doctor fish เด้อ
เนี่ยเออแล้วก็ว่าไป
ภาษาภาษาไทยปลาหมอ
อ่าเนี่ยถามนี่หน่อยดินี่
ภาษาอีสานปลาเข็ง
ปลาเข็งนี่ภาษาไทยว่าไง ปลาคุณอะไร ปลาคุณหมอ
โอ้เบิ้งครับนี่ไข่ตัวโตเด้อนี่เบิ้งทอง อิ่มแล้ววันนี้